เข้ามารับตู้ตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้จะบ่าย 2 แล้ว คือ RTG ก็ยกอยู่ที่เดียวแหละ คันเขียวเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ก่อนผมอีกยังไม่ได้ตู้เลย ผมก็ไปรับตรงนั้นแหละ ตรงที่เขากำลังยกอยู่นั่นแหละ แต่ทีเนี้ย ตามจริงอะ C3 อะมันจะยก ไม่ได้ยกตู้มั่วนะ มันจะยกตามเบอร์ตู้อะ แต่ทีเนี้ยทำไมแทรกเข้าไป แทรกเข้าไป รถอะแทรกเข้าไปก็ไปยกยกยกอยู่นั่นแหละ ผมเข้าไปรอบนึงแล้ว ทั้งที่ว่าไอ้ที่แทรกมาเนี่ย แทรกเข้าไปเนี่ย มาทีหลังผมนะ ผมเข้าไปรอบนึงแล้ว มันบอกตู้อยู่ข้างล่าง ผมก็ไม่เข้าใจ ผมเข้ามาก่อนนะ ทำไมตู้ผมอยู่ข้างล่าง อยู่ล่างใบเดียว มันบอกว่ารออีกคันนึงมายกก่อน อยู่ล่างใบเดียวไม่ยอมรื้อให้ ตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้จะบ่าย 2 แล้ว แล้วรถก็อัดอยู่แท็กเดียวเนี่ย ข้างหลังต่อแถวยาวเหยียดเลยอะ